เหมือนเดิมครับ ต้มอึ่งนะครับวันนี้ อึ่งไข่พี่น้องครับ เตรียมตะไคร้ข่าใบมะกรูดและก็พริกนะครับ ใบมะขามอ่อนครับ ใบกะเพราตบไทย ความหอมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยครับ วิธีเฮ็ดให้อึ่งบ่คาวก็เช่นเคยนะครับ นำมาต้มก่อน ต้มสักสามนาที แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับ บ่คาวแน่นอนสูตรนี้ ต้มไปจะสังเกตเห็นเมือกขาวๆอยู่หลังมันจั่งซี้นะ เราต้องไปล้างออกดีๆ บ่มีคาวแน่นอนนะครับ ครบเวลาแล้วปิดไฟแล้วก็ตกไปล้างได้เลย ทำความสะอาดจนเมือกขาวๆนี่เบิดนะครับ มันก็สิบ่คาวเนาะ ล้างทำความสะอาดดีๆแล้วนะครับ ล้างเมือกมันออกไปเบิดแล้ว เราก็ค้างตั้งหม้อ ตั้งน้ำเลยนะครับ น้ำเดือดจั่งเอาเครื่องใส่ ตั้งน้ำแล้วนะครับ ตั้งน้ำเราก็ใส่ ข่าตะไคร้ตะไคร้ทุบนะฮะข่าหั่นเป็นชิ้น แล้วก็พริกลูกโดด ตามด้วยใบมะกรูดครับ ใส่ลงไป เครื่องเริ่มหอมแล้วนะครับเราก็ใส่ นี่เลย ใส่อึ่งที่เราล้างทำความสะอาดลงไปครับ ใส่ เกลือลงไปเลย เกลือแล้วก็ผงนัวครับรสดีเนาะ ผงดีรสดีแล้วก็ ชูรสครับใส่หลายแซ่บหลายครับ บ้านก็เฮาก็รอ คนให้เข้ากันแล้วก็รอจนอึ่ง เปื่อยนะครับจั่งใส่ ผักเนาะแต่ว่าสักหน่อยเดือดจักหน่อยก็สิใส่ บักขามอ่อนลงไปครับ ต้มมาสักพักนะฮะอึ่งเริ่มตึงแล้วน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ น้ำปลาลงไปจักหน่อย แล้วก็ตามด้วยใบมะขามครับ ใส่ใบมะขามลงไปต้มเลย แล้วเราก็สิปิดฝาไว้ จนกว่าอึ่งเปื่อยนะครับกันน้ำบกเราก็เติมน้ำเนาะ จั่งมาเบิ่งกันครับ มันเปิดฝาหม้อ บ่อยๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวน้ำจะแห้ง โอ้ ไข่ระเบิด อึ่งไข่ระเบิดแล้ว เปิดฝาเบิ่งอีกรอบนะครับ น้ำเริ่มลดเท่ากับเติมน้ำจักหน่อย รอบนี้น่าสิได้นะ ปิดฝาไว้ จังไว้เช็คอีกรอบครับ อ่ะนะครับ พอต้มไปสักครึ่งชั่วโมง เปิดหม้อเบิ่งจักหน่อย น้ำก็ลดลงพอสมควรแล้วนะครับ นะ ขั้นตอนนี้เราเช็คอึ่งได้เลยนะครับ อีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะพี่น้องรอบนี้นะจะได้ที่แล้วละครับ ว้าว ใส่อึ่งเริ่มแตกแล้วนี่ละสุกแล้วนะครับ เราก็ที่ใส่ ใบกระเพราเลยนะครับ ใส่ใบกระเพรา ก่อนสิปิดฝาไว้ก่อนสิปิดแก๊สเราก็ชิมซะก่อน ว้า สุดยอดพี่น้องครับ